มาค่ะทุกคนวันนี้มาทำ พิซซ่าพัตตาเต็มอันนี้ต้มแล้วนะคะ นี่ แล้ววันก็จะใส่ไข่นะคะ3ฟอง กับมันฝรั่ง1กิโลนะคะ วันจะใส่นมด้วยนะคะ นมจืดค่ะ แล้วก็จะใส่เนยนะคะละลายน้ำร้อนแล้วค่ะประมาณ100นะคะ ใส่เกลือค่ะ ประมาณ1หยิบก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ชีสด้วยเดี๋ยวมันจะเค็มไปแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะ ค่ะทุกคนค่ะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ พาร์มิจาโนนะคะใส่ นี่นะคะแทนเกลือได้เลยค่ะเค็มมากใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ นี่ หวานขูดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ถ้าใส่จะอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือมอสซาเรลล่าชีสนะคะ วันเปิดตู้อบไว้แล้วนะคะรอไว้ อบไม่นานค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะใส่แฮมนะคะลงไปนี่ ผสมกันหมดเลยค่ะแล้วค่อยไปอบ โอเคค่ะเอาเนยนะคะทา เพื่อไม่ให้มันติดภาชนะนะคะ เอาเกล็ดขนมปังนะคะ โรยไปค่ะ เอามันฝรั่งที่เราผสมไว้นะคะลงไปเลย ก็เกล็ดขนมปังโรยนะคะ ข้างหน้า มันจะปิดข้างหน้าไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันไหม้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาออก เมื่อข้างล่างมันสุกแล้ว เข้าเตาอบนะคะ 180 นะคะ เราค่อยๆดูเอาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
Vedi, Jefferson anche sanno che regalato Jefferson.
Guarda, tu non glielo dai.
Tutto Jefferson, piccola!
มาดูแซนด์วิชกุ้งค่ะ แฟนวานชอบมากๆเลยเมนูนี้ทำตลอดเลยค่ะ ช่วงไหนงานวันเกิดเขาจะขอให้วานทำเมนูนี้ตลอดเลย กุ้งสุกเร็ว แล้ววานก็จะใส่มายองเนสนะคะ ลงไป ได้เปิดแก๊สนะคะ ใส่ช่วงที่กุ้งมันเย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ
Mamma,
Cosa?
noi non ce ne mangiamo?
Una.
Non aspettiamo la nonna?
Sì, nonna, dopo viene.
A che ora viene?
Lui ha detto una.
Ah, uno? Ok. Amico!
เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว เมนูที่2ค่ะทุกคน นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่
Buonissimi. Mm.
Pizza patate, guardi,
Ed è fatto più buono.
panino, va?
Mm.
Va? Io ho fatto.
L'hai trattato bene, Juan, per il suo compleanno.
Eh? Eh sì, cosa vuole mangiare? Io ho fatto tutto.
Bravo.
Così.
Grazie mamma.
Assaggiare pizza patate.
Mm.
Sai un po' papà.
Che scotta?
Già detto.
Eh? Tantissimo.
Così.
Mangia le due patatine.
Ne ho già mangiate quattro.
Bravo.
Caro Massimo, give to papà questo regalo. Insieme. Papà, questo anche.
Grazie.
Io lo so, tu bevuto tanto. ใช่ไหม
Mhm.
Massimo, se noi comincia a prendere quello che sta più esterno, più fuori, non scotta. Ma è buona.
Io Nudeln.
Buonissimi questi noodle.
นี่ Piccantissimi ไปค่ะ ทุก คน
Dammene uno, one.
Assaggiare
Sì.
Piccantissimo เผ็ดมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ้ะ
Dov'è la benzina?
เผ็ดคูณ2นะคะนี่คุณย่ายังไม่รู้ดูแกบอกว่าฉันขอชิม
Ok, grazie.
ได้ prego สจ้ะ
Nonna, ti brucerai la bocca.
Sicuramente, perché mamma ha detto che è piccantissimo.
<laughs> มาสิบอกว่าอย่าเผ็ดนะ
Vatti a sciacquare la faccia dopo.
Mamma mia. Mm.
Ho visto?
Mamma mia, meno male che ne ho preso poco poco, guarda.
Voglio sciacquarti la
เดี๋ยววันดีนาทีฉันเอามานิดเดียว
<laughs> Mamma mia.
เผ็ดมากๆเลยขออนุญาตทานนะคะทุกคน
Vediamo mamma. Mamma assaggiare.
สวัสดีค่ะทุกคนเจ้ามาซิโม
Ciao.
เจ้ามาซิโมเจ้า
Ciao.
สวัสดีครับไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้แจล่าก็อยากทานส้มตำกับผัดหมี่นะคะแต่เขาก็มาบ้านบานไม่ได้นะคะเขาจะเอาของมาให้วานข้างล่างวานก็จะเลยทำผัดหมี่แล้วก็ส้มตำนะคะส้มตำหัวผักค่ะทุกคนผักขาผักที่วานใช้ตำเป็นประจำนะคะแครอทหัวผักนะคะแต่วานจะผัดหมี่ก่อนนะคะทุกคนค่ะใส่น้ำมันค่ะแบบเร่งด่วนค่ะ15 นาทีประมาณนี่ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ10 นาทีเขาก็มาแล้วค่ะต้องทำแบบเร่งด่วนเลยนะคะให้มันทันเวลาค่ะทุกคน ค่ะเราก็มาตำส้มตำเลยค่ะ นี่หวานก็จะใส่กระเทียมนะคะพริก4 เม็ดก็พอค่ะทุกคน นี่ น้ำตาลมะพร้าวค่ะใส่ลงไปเลย ก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่น้ำปลาด้วยค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เติมเครื่องเลยค่ะผัดหมี่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลค่ะ ซอสผัดไทยค่ะทุกคน อร่อยละ เอาหมี่ลงไปผัดเลยค่ะ ก็ขนอผงนะคะ นี่ใส่ถั่วงอกกระป๋องด้วย ไม่ใส่ไข่นะคะทุกคนค่ะผัดหมี่ เดี๋ยวใช้น้ำผัดไทยค่ะ เดี๋ยวบ้านจะใส่พริกผงด้วยนะ ใส่ใบหอมด้วยค่ะทุกคนค่ะวันลืมไปวันเพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้ เสร็จแล้ว นี่น้ำส้มตำของเรานะคะ มันก็จะใส่หมูยอค่ะ เนาะ ทานอาหารเย็นเลยค่ะเป็นอาหารเย็นเลย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วส้มตำหมูยอเรานะคะ โอเค c'era porta la torta giù. Ok, this pad thai.
Cibo? Mm.
Pad thai e ส้มตำ
Ok.
Ok, aspetta. No, dopo. <laughs> Prego. Ok. No, però io c'è chiavi, non vorrei lasciare.
Ah, ce l'hai?
Lasciare, sì. Mamma mia, c'è la เอาของขวัญมาให้
Questo per te, Juan.
Ma tutta mia, metti giù anche.
Questo regalo Lello. Questo regalo, questo per te.
Ah. <laughs> มาด้านแจมาโอเคเอาส้ม
Io dopo lo vado a buttare questo.
นะคะ
Vieni.
ไป โอเค chiamato umido c'era qui เจล่าเอามาส่ง ของเยอะ ของขวัญดูแลกกัน ไปเกียรติชาติตู <laughs> Dicono non posso andare insieme. Oh,
Ci vediamo, guarda.
sì.
Dai, entra.
Questa cosa io non ho dimenticato. Tutto. Ok, vai, metti dentro. Grazie Gera, grazie. Grazie a tutti. E ส้มตำ e pad thai, e mangiare insieme.
Subito mangiamo.
Sì, grazie, ciao. Salutare tutti. Sì.
Mhm.
Grandissimi, va. Mamma mia, hai fatto come me.
Mhm. Con gli M&M's, vedi?
Quello grande. E questo aprire? Lolo.
Dopo li apriamo, ok?
โอเค เจราทำเค้กนะคะ ฝีมือเจราเค้กมาให้แฟนหวานค่ะ เมื่อวานวันก็ทำไปแล้ว วันนี้เจราก็ทำมาให้อีก ดูค่ะ เจราอะไรมาฝากพริก หัวหอม แล้วก็ต้นหอมนะคะ เห็นบอกว่าหวานชอบพวกหัวหอม <laughs> ลุงมาเทลแน่เลย นี่
Mm,
Com'è?
che bontà!
Quale ti è piaciuto di più?
Tutto. <laughs>
Questo è Pad Thai, questo è Som Tam. Som Tam.
Caspiterina!
Sono i miei piatti preferiti.
Veramente?
Porta ok, ho tirato e si è aperta.
Dici Sawadika.
Decidete. Decidete.
Sawadika!